สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีสินค้าช่างไฟนะครับ มานำเสนอครับ ตัวนี้เป็นตัวเช็คไฟง่ายกันไฟรั่วนะครับ1ชุดนะครับมี 2 ตัวแบบนี้เลยนะครับ จะมีตัวมัลติมิเตอร์นะครับ1ตัว socket tester นะครับ1ตัวนะครับผม2ตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับผมเหมาะมากครับกับช่างไฟนะครับหรือท่านใดที่ต้องการเช็คแบตเตอรี่หรือเช็คไฟบ้าน ป้องกันก่อนเกิดเหตุนะครับ ตัวแรกกันก่อนนะครับ Digital Multimeter นะครับของในกล่องจะมีนี่ครับสายนะครับสำหรับวัดนะครับกำลังไฟนะครับแล้วก็สายดินนะครับแล้วก็มีถ่านอีก 2 ก้อนนะครับซึ่งผมใส่เป็นที่เรียบร้อยเลยครับตัวนี้ผมบอกได้คำเดียวว่าใช้ง่ายมากๆเลยครับใช้ง่ายยังไงสามารถวัดได้หลายรูปแบบนะครับอย่างนี้ครับ อันนี้ท่านจะเห็นนะครับจะมีไฟ ขึ้นมานะครับเป็นสีเขียวแบบนี้ให้เราเสียบสายบวกลบเนี่ยให้ตรงกับสีที่เขาขึ้นนะครับอย่างนี้ครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับตอนใช้งานนะครับเราจะมาลอง test ให้ท่านดูแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ20 โวลต์นะครับเดี๋ยวเราจะปรับไปที่โวลต์นะครับผมปรับไปที่ตรงนี้ครับเสียบปลั๊กตามสายแบบนี้เลยครับเสียบไปแน่นๆเลยครับกดไปเลยครับเรามาเริ่ม test กันเลยนะครับดำลบนะครับแดงบวกนะครับ ปึ๊บลงไป 20.33 นะครับผมถือว่าใกล้เคียงกับแบตก้อนนี้ที่เขาบอกมาเลยนะครับมา test ปลั๊กไฟบ้านกันต่อนะครับผมก็จะปรับไปนะครับเป็นกำลังไฟบ้านนะครับนี่ครับถือว่าเสียบตรงนะครับแล้วเราจะมาทดสอบกันนะครับ นี่นะครับถือว่าตรงเลยนะครับนี่คือการทดสอบนะครับเจ้าตัว Digital Multimeter รุ่น HT118C นะครับในชุดนะครับผมสำหรับตัวที่2นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับผมตัว Socket นะครับ Tester นะครับตัวนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าเช็คไฟในบ้านนะครับหรือปลั๊กไฟเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับผมใช้งานง่ายแค่เสียบกับปลั๊กนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับผมเรามาเริ่มลองทดสอบกันเลยนะครับ นี่เป็นปลั๊กที่ผมต่อพ่วงกับปลั๊กไฟบ้านนะครับผม นี่นะครับ เสียบไปนะครับตัวนี้นะครับเขาแสดงจุดหนึ่งนะแสดงว่ามันไม่มีสายกาวนะครับก็คือไม่มีสายดินนั่นเองครับผมตัวนี้ใช้ง่ายมากเลยนะครับเซตนี้ทั้งเซตนะครับ2ชิ้นนี้นะครับ2ชิ้นนี้นะครับกับ Digital Multimeter นะครับแล้วก็ socket นะครับ tester นะครับ ตัวทดสอบปลั๊กไฟลงดินนะครับตัวนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับถือว่าเช็คไฟได้ง่ายนะครับด้วยฟังก์ชันที่หลากหลายนะครับผมแล้วก็ ครอบคลุมนั่นเองสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ2ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่นะครับ inbox เลยครับผมชุดนี้คุ้มสุดๆนะครับทักมาเลยครับผม